สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ ประเด็นหลักๆของวันนี้นะคะคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะ สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทำให้หน่วยเขาเหมือนกันก่อนเนาะหรือรวมร่างแยกร่างนั่นเองนะ โดยการเลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคำถามเขาบอกว่า 7,000 กิโลกรัมนะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า 9 ตัน 500 กิโลกรัมเนาะ ตอนนี้หน่วยยังไม่เหมือนกันเพราะอะไร อันนี้นะคะ 7,000 เนี่ยมีแค่หน่วยเดียวคือกิโลกรัม แต่ตัว 9 ตัน 500 กิโลกรัมมี 2 หน่วยใช่ไหมคะ มีทั้งตันมีทั้งกิโลกรัมเลยนะคะ เราต้องทำให้หน่วยเขาเหมือนกันก่อน โดยใช้วิธีการแยกร่างหรือรวมร่างก็ได้นะคะ เอาที่ถนัดเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวข้อ 1 คุณครูจะรวมร่างให้ดู ข้อ 2 คุณครูจะแยกร่างให้ดูนะคะอ่ะข้อที่ 1 รวมร่าง ถ้าคุณครูจะรวมร่างเนี่ยครูจะรวมตัวไหนตัวหน้าหรือตัวหลัง ถ้าครูจะรวมร่าง ครูต้องรวมตัวหลังนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวหลังเนี่ยมันแยกร่างอยู่ใช่ไหม เราก็จะต้องทำการรวมร่างมาเลยรวมร่างได้เป็น 9,500 นะคะ หน่วยตันก็จะหายไป เหลือหน่วยย่อยก็คือกิโลกรัมนะคะดังนั้น 7,000 กิโลกรัมเป็นไง มากกว่าหรือน้อยกว่า 9,500 กิโลกรัมคะ 7,000 มันทำไม น้อยกว่า 9,500 กิโลกรัมถูกไหมคะ ดังนั้นวิธีที่เราจะเขียนตอบเราก็จะต้องเขียนว่าเดี๋ยวคุณครูเขียนข้างล่างนะ เขียนว่า 7,000 เดี๋ยวนะ มันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ เขียนว่า 7,000 กิโลกรัมน้อยกว่านะคะอ่ะตรงน้อยกว่าเนี่ยเราจะมาเขียน 9,500 กิโลกรัมเนี่ยไม่ได้นะ เราจะมาเขียนตัวที่เราแปลงร่างเนี่ยไม่ได้ เราต้องเขียนตัวที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ โจทย์กำหนดว่า 9 ตันโจทย์ถามอะไร เราต้องตอบอย่างนั้นนะคะ ห้ามตอบอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวิธีคิดของเราตัวเนี้ย ซึ่งเวลาเราตอบเราไม่ได้เอามาตอบเนาะ อ่ะต่อไป ข้อนี้รวมร่างไปแล้ว ดังนั้นข้อนี้ข้อ 2 ครูจะแยกร่างเนาะ5 ตัน 300 กิโลกรัมมากกว่าหรือน้อยกว่า 5,200 กิโลกรัม ดังนั้นถ้าครูจะแยกร่างครูก็จะต้องมาแยกตัวหลัง เพราะตัวหลังมันรวมร่างอยู่นะคะ ครูก็จะแยกร่างตัวนี้ ได้เป็น 5 ตัน 200 กิโลกรัม เราก็เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบเลยว่า 5 ตันกับ 5 ตัน โอเค เท่ากันอยู่ เราก็ไปดูที่หน่วยกิโลกรัม 300 กิโลกรัมกับ 200 กิโลกรัม 300 กิโลกรัมก็จะต้องทำไม มากกว่า 200 กิโลกรัม ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาเขียนตอบ เราก็จะต้องเขียนว่า 5 ตัน 300 กิโลกรัม มากกว่า 5,200 กิโลกรัมนะคะ ตัวที่เราคิดตัวนี้ไม่ต้องเอามาเขียนตอบนะคะ เราจะเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้มาเขียนตอบ ตรงนี้มันเป็นวิธีคิดเหมือนเป็นการทดค่ะถ้าเป็นการบวกลบคูณหารก็เหมือนเราไปทดในเศษกระดาษเนาะตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเขียนนะ ต่อไปเรามาดูนะคะ น้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์ โอ้ อันนี้มี3อันให้เราเปรียบเทียบเลยใช่ไหมคะ ดังนั้น ข้อมูลชุดนี้คุณครูจะทำการรวมร่างแล้วกันนะ ครูจะทำการรวมร่างนะคะ ตัวนี้ 28 ตัน 28 ตัน มันก็คือกี่กิโลกรัมลูก เราจะไม่ทำตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้รวมร่างอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เรารวมร่างอยู่แล้ว เราก็จะมาทำตัวนี้นะคะ มาทำตู้คอนเทนเนอร์ B นะคะ น้ำหนัก 28 ตัน 28 ตันก็จะต้องเท่ากับ 28 เราก็เติม0ไป 3 ตัว ก็คือ 28,000 กิโลกรัมนั่นเอง พอมาตู้คอนเทนเนอร์ C เราก็รวมร่างกันได้เป็น 3,100 กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นเราก็มาตอบคำถามในที่นี้ได้ละ ตู้คอนเทนเนอร์ตู้ใดมีน้ำหนักมากที่สุด อะไรมากที่สุดลูก 28,000 กิโลกรัมมากที่สุดถูกไหม 28,000 กิโลกรัมมากที่สุด ดังนั้นเวลาเราตอบ เขาถามว่า ตู้ใด ดังนั้นต้องตอบเป็นตู้ก็คือตู้คอนเทนเนอร์ B นะคะเขาถามว่าตู้ใดดังนั้นตอบชื่อตู้นะคะไม่ใช่ตอบตัวเลข ทำให้ถูกนะ ตู้คอนเทนเนอร์ใดตู้ใดมีน้ำหนักน้อยที่สุดตู้ไหนมีน้ำหนักน้อยที่สุด ตู้ A เราก็ตอบว่า ตู้คอนเทนเนอร์ A ดูว่าโจทย์ถามอะไรนะไม่ใช่มาตอบเป็นตัวเลขไม่ได้นะโจทย์ไม่ได้ถามตัวเลขนะคะ เรียงลำดับน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์จากน้อยไปมากเรียงลำดับน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์จากน้อยไปมากงั้นเวลาเราตอบต้องตอบเป็น A B C ห้ามตอบเป็นตัวเลขนะคะดังนั้นอ่ะเรียงจากน้อยไปมากน้อยที่สุดคือตู้คอนเทนเนอร์ A รองลงมาก็เป็น C และมากที่สุดคือ B แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ มาดูต่อไปน้ำหนักแรกเกิดของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะเมื่อกี้คุณครูรวมร่างไปแล้วข้อนี้ครูจะแยกร่างนะคะ ข้อนี้ครูจะแยกร่างนะอันนี้ก็แยกตรงนี้เนาะ แยกตรงนี้เหมือนเดิมเพราะว่าเขาอันนี้หน่วยกรัมกับกิโลกรัมไม่ใช่เมตริกตันใช่ไหม ไม่ใช่เมตริกตันก็จริงแต่ว่ามันก็คือ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม มันยังเป็นเลข 1,000 เหมือนกันอยู่เนาะดังนั้นเวลาเรารวมร่างแยกร่างก็ทำได้โดยใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ ครูจะแยกร่างตรงนี้ ได้เป็น1กิโลกรัม200กรัมนะคะ สิงโตนะโลมาแยกอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะวัว15กิโลกรัมก็คือ15กิโลกรัม ไม่มีกรัมก็คือ000กรัมนั่นเองหรือ0กรัมตัวเดียวก็ได้นะ อ่ะเราก็มาตอบคำถามสัตว์ชนิดใดมีน้ำหนักแรกเกิดน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือ1กิโลกรัม200กรัมก็คือสิงโต เราก็ตอบว่าสิงโตนะคะไม่ใช่ตอบ1กิโลกรัมไม่ได้ตอบ 1,200 กรัมนะ ต่อไปสัตว์ชนิดใดมีน้ำหนักแรกเกิดมากที่สุดมากที่สุดก็คือวัว เรียงลำดับน้ำหนักแรกเกิดของสัตว์ชนิดต่างๆจากมากไปน้อยมากที่สุดก็คือ วัวนะคะรองลงมาก็เป็น โลมาและสุดท้ายก็คือ สิงโต แบบนี้นะคะ ข้อนี้นักเรียนอยากจะรวมร่างก็ได้นะ รวมก็ได้แล้วแต่หนูอยากจะแยกก็ได้แล้วแต่หนู ได้ทั้งสองอย่างเนาะอันนี้เป็นการบ้านของเรานะคะ การบ้านนะคะประจำวัน พฤหัสนะ พรุ่งนี้ไม่มีการบ้านนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 27 มกราคม 2565 นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นการบ้านของวันนี้เนาะ สิ่งใดเบาที่สุด น้อยเบาที่สุด อ๋อ สิ่งใดหนักที่สุด อู้ แค่นี้เอง ตอบแค่คำเดียวเองง่ายๆ นะ ตอบตรงนะพื้นที่ว่าง ว่างตรงไหนตอบตรงนั้นได้เลยเนี่ย ตอบข้างหลังนี้ก็ได้นะคะ เขียนตอบตอบตรงเนี้ย แล้วหนูก็เขียนตอบไปเลย สิ่งใดเบาที่สุด โอ้โห ง่ายมาก สิ่งใดหนักที่สุด หนูก็เขียนตอบ แล้วก็ตอบมาตรงนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ คลิปสั้นๆ ทำง่ายๆ รวมร่างแยกร่าง เคยทำมาหมดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ